โอ้ยเพื่อนๆนี่เขาขึ้นมานี่เฮ้ยจอดอยู่ขบวนนึงอ่ะ โอ้ยนี่เหมือนแบบญี่ปุ่นเลยอ่ะนี่แบบบรรยากาศเหมือนญี่ปุ่นเลยนะไม่นินนะ มาแล้วมาแล้วโอ้โหดูมินินดีใจใหญ่เลย โอ้ย
กรุณายืนห่างจาก
โอ้เป็นไงเป็นไง โอ้ยมินินแบบเป็นไง โอ้ดีใจดีใจใหญ่เลยโอ้โหฮะนั่งรถไฟเป็นไงฮะ โหดูมินินดูวิวดิดูวิวกระจกดิ โอ้นี่เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเหมือนอยู่ญี่ปุ่น
มินินฟินเฟอร์
สวัสดีครับเพื่อนๆ ตอนนี้เราอยู่ที่สนามบินดอนเมืองนะวันนี้เขาอยากนั่งรถไฟฟ้าสายสีแดงนะเดี๋ยวมาดูกันว่า กลับบ้านด้วยรถไฟฟ้าสายสีแดงอ่ะไปทางไหนไปยังไงนะโอ้แล้วนี่เป็นครั้งแรกของมินินเลยนะครับโอ้โหดูดีใจดีใจอ่ะ
ฝากเพื่อนๆกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ช่องมินินฟินเฟอร์ด้วยค่ะ
มินินรู้เปล่าแล้วเขาต้องไปทางไหนรู้เปล่า ไหนไหนไหน อ๋อนี่เพื่อนๆนี่มันมีป้ายบอกอย่างนี้เลยเนี่ย เป็นรถไฟฟ้าสายสีแดงไปชั้น2อ่ะมินินขึ้นไปเลย อ่ะนี่ตามมินินไปเลยครับ เด็กขึ้นบันไดเลื่อนต้องแบบอยู่ในความดูแลของผู้ปกครองนะครับโอ้โหนี่ ใช่เดี๋ยวอาจจะตกบันไดเลื่อนเป็นอันตรายได้นะอ่ะ ค่อยๆขึ้นไปนะอย่าไปดูนะว่าไปทางไหนต่อ
Okay.
นี่ไงนี่ไงมินินนี่เขามีป้ายบอกเห็นไหม นี่ไงนี่ไงไปทางไหนนี่เพื่อนๆเนี่ย นี่ไงรถไฟฟ้าสายสีแดงนี่ SRT Red Line เลยมินินเนี่ย เห็นไหม อ่ะไปตามไปอ่ะเดินตรงไป โหนี่มีป้ายบอกตลอดทางเลยนะเนี่ยโหดีมากดีมาก โหมินินชอบนี่ผ่านแบบเซเว่นด้วยนะ โอ้โหนี่แบบมีร้านขายของตลอดทางเดินเลยนะครับ นี่เพื่อนๆมาถึงตรงนี้นะเราต้องเลี้ยวขวานะสกายเทรนต้องไปทางนี้นะทางนี้
มินินฟินเฟอร์
ตอนนี้เราออกมานอกดอนเมืองแล้วนะเพื่อนๆเนี่ยแล้วก็เดินเนี่ย กำลังจะไปที่สถานีรถไฟฟ้าสายสีแดงนะ น่าจะเป็นสถานีดอนเมืองอ่ะ ดูมินินวิ่งไปนู้นแล้วอ่ะ โอ้โหใจร้อนใจร้อนเราอยู่ดอนเมืองเนี่ยตรงนี้นะ เราจะไปลงสถานีอะไรมินินรู้เปล่า ฮะ เราจะไปลงสถานีกลางบางซื่อตรงนี้เอง แล้วเราจะต่อเนี่ยเราต่อจากบางซื่อเนี่ย ไปลงตลิ่งชัน
เฮ้ยตลิ่งชันผม
เราจอดรถไว้ที่ตลิ่งชันฮะ
ชอบชื่อนั้นมากเลย
แถว ใกล้บ้านเราใกล้บ้านเราเดี๋ยวเราจะไปลงตลิ่งชันเราต้องกดป้ายไหน กดสิครับ เรามา2คนต้องกดเลข2มินินครับสอดเงินครับ นี่มีช่องสอดนะ
ถ้าใครจะเรียกพนักงานคนตรงนี้
ใครจะเรียกพนักงานให้กดเรียกพนักงานนะแต่เราไม่เรียกนะเราลองซื้อเองครับอุ้ยดูไปแล้วดูไปแล้ว
แต่เราไม่
ยังไงต่อยังไงต่อนี่ เอาขึ้นมาแบบนี้เลยนะนี่ ทั้งหมด84 บาท
เฮ้ยนี่เหรียญมาแล้ว
ไหน
นี่มาส่งมา
ได้มา2 เหรียญนะเฮ้ยมันต้องมีตังทอนนะมินินฮะ
นี่ไงมาแล้ว
นี่ตังทอนมาแล้ว
จ้า
มีอีกมีอีกมีอีกเก็บมาให้หมดเก็บมาให้หมด นี่มินินกำลังเข้าไปแล้วนะครับ ติดครับติดก่อนครับ เข้าไปเลยตาพ่อเนี่ย สะดวกสบายสะดวกสบาย ขึ้นมาเลยครับโอ้ยบันไดเลื่อนสูงมากเพื่อนๆนี่ โอ้ย ใจเย็นๆไม่ต้องวิ่งไม่ต้องวิ่งใจเย็นๆโอ้ยดูดิตื่นเต้นตื่นเต้น โอ้ยเพื่อนๆนี่เขาขึ้นมานี่เฮ้ยจอดอยู่ขบวนนึงอ่ะ โอ้ยนี่เหมือนแบบญี่ปุ่นเลยอ่ะนี่แบบบรรยากาศเหมือนญี่ปุ่นเลยนะไม่นี่นะ โอ้ยดูสิ โอ้ยใหญ่โตใหญ่โตไหนไหนไหน โอ้นี่เห็นวิวเครื่องบินด้วยเพื่อนๆเนี่ย โอ้นี่เครื่องบินกำลังลงจอดอ่ะโอ้โห นี่ให้ดูบรรยากาศของรถนะที่จอดอยู่ฝั่งนู้นอ่ะ โอ้ยนี่ขบวนยาวนู้นเลยมินินนะ โอ้ย มาแล้วมาแล้วโอ้โหดูมินินดีใจใหญ่เลย โอ้ย
กรุณายืนห่างจาก
โอ้เป็นไงเป็นไง โอ้ยมินินแบบเป็นไง โอ้ดีใจดีใจใหญ่เลยโอ้โหโอ้โห
บางซื่อ Grand Station
อย่าเข้าไปใกล้มากอย่าเข้าไปใกล้มากเอาตู้นี้เลยปะขึ้นตู้นี้เลย
Please stand
อย่ามาดูนี่เป็นการขึ้นรถไฟฟ้าครั้งแรกของมินินนะไปเลยมินินไป โอ้โห อุ้ย ดีใจดีใจ อันนะ โอ้โหมาถึงโอ้โหดีใจใหญ่ดีใจใหญ่เลยโอ้โหโอ้โหโอ้โหเป็นไงเป็นไง ฮะนั่งรถไฟเป็นไงฮะ โหดูมินินดูวิวดิดูวิวกระจกดิ โอ้โหนี่เหมือนอยู่ญี่ปุ่นเหมือนอยู่ญี่ปุ่น โอ้มินินก็ชอบโหนเสาเล่นนะโอ้โหดูดิ โหนเสาสนุกสนาน เราขึ้นมาจากดอนเมืองนะตรงนี้นะเนี่ย แล้ว เราจะไปลง ตลิ่งชันนี่ตลิ่งชันตรงนี้เลย อะไรครับอะไรครับ ใช่เห็นไหมมีทั้งหลัก2หลัก4นะหลัก2ก็คือ MRT นะ โหมินินนี้แบบสนุกสนานมากนะขึ้นรถไฟฟ้าสายสีแดงครั้งแรกนะ โหแล้วตอนนี้ไม่มีคนด้วยนะช่วงเวลาเนี้ยโหนี่แบบเล่นแบบสนุกสนานเลยนะ โอ้โหดูชอบใจชอบใจ ข้างหลังเป็นวัดเสมียนนารีนะ ดูสวยงามสวยงามนะ สถานีต่อไปเราคือ จตุจักรนั่นเองนะแล้วก็เป็น บางซื่อนะ โหดูมินินก็สนุกสนานอยู่นะ สนตลอดเวลาเลยนะครับโอ้โหนี่แบบเด็กๆนะชอบมากเลยนะกับรถไฟสายสีแดงแบบเนี้ยนี่รถเขาลงอุโมงค์แล้วลงข้างล่างแล้วเห็นไหม เนี่ยเขาวิ่งลงข้างล่างแล้วเห็นไหม เรากำลัง จะถึงสถานีบางซื่อนะเดี๋ยวเราต้องลงแล้วนะ ไปต่อรถไปต่อรถไปตลิ่งชัน
Okay.
โอ้โหสไลด์ตัวสไลด์ตัวนี่ถึงบางซื่อแล้วอ่ะมินินเดี๋ยวเราออกจากบางซื่อนะครับ โอ้นู่นขบวนนั้นเพิ่งไปอ่ะ ที่จะไปสายตลิ่งชันอ่ะ ต้องลงบันไดตรงนี้นะแล้วก็ ไปต่อชานชาลา9เมื่อกี้พี่เจ้าหน้าที่เขาบอกมา เป็นไงมินินสนุกไหม ยังมีอีกช่วงหนึ่งที่เราจะไปตลิ่งชันต้องนั่งอีกช่วงหนึ่ง นี่ไงนี่เขาบอกนี่ ชานชาลาหมายเลข9เนี่ยไปตลิ่งชันอ่ะ เลี้ยวซ้ายเลยเลี้ยวซ้ายเลยนี่มีป้ายบอกต่อทางนะ สะดวกสบายสะดวกสบายนี่ไม่หลงแน่นอนนะมินินจำได้เปล่า สถานีกลางบางซื่อมินินเคยมาทำอะไร มินินเขาเคยมาฉีดวัคซีนที่นี่ด้วยนะแต่ตอนนั้นเราขับรถมา
ที่โรง พยาบาล
ไม่ใช่มันเป็นสถานีกลางบางซื่อเป็นศูนย์เขาไว้ฉีดวัคซีนไงมันกว้างใหญ่ เขาเลยทำเป็นศูนย์ฉีดวัคซีนนะนี่เพื่อนๆนี่ ชานชาลา9ไปถึงชั้นอ่ะขึ้นไปเลย โอ้โหสะดวกสบายแอร์เย็นอ่ะขึ้นเลยครับ
Okay.
นี่ผู้ปกครองต้องดูแลนะโอ้โหดูไปนู่นแล้วไปนู่นแล้วไปนู่นแล้ว นี่เพื่อนๆนี่เห็นใกล้ๆชัดๆเลยนี่รถไฟฟ้าสายสีแดงนะโอ้โหดูดิ โอ้ยสวยงามสวยงามนะนี่เขามาจอดอยู่ตรงชานชาลา ตรงนี้นะนี่มินินเขามาขอถ่ายรูปด้วยเลยนะโอ้โหดูดิ ยาวไปนู่นน่ะมินินดูยาวไปนู่น นี่เพื่อนๆเดี๋ยวเราจะไปเนี่ยขบวนเนี้ยเราจะไปตลิ่งชันนะมินินเนี่ย นี่ ขบวนนี้เลยนี่ไงนี่ไง นี่ตอนนี้เราอยู่บางซื่อนะเดี๋ยวจะไปบางซ่อนไปบางบำรุตลิ่งชันนี่เป็นสายที่ไปตลิ่งชันนะขึ้นจากสถานีกลางบางซื่อนะชานชาลา9นะเพื่อนๆนะ โอ้โหดูมินิก็สนุกสนานนะนี่ ไม่มีคนเลยไม่มีคนเลย โอ้โหเป็นสวรรค์ของมินินเลยฮะ โอ้โห
คนไหนจะไปดอนเมืองก็ กะเวลากันเอาดูนะสถานีสุดท้ายของเราคือสถานีตลิ่งชันนะเพื่อนนี่รถอะไรนี่อะไรอย่างนี้ป้ายอะไรบ้างไหนบอกเพื่อนสิ อ๋อเป็นที่นั่งสำหรับเนี่ยเด็กสตรีมีครรภ์คนชราผู้ทุพพลภาพนะผู้พิการเองแล้วก็พระภิกษุนะโอ้อันนี้
ถึงแล้วไม่นี่สถานีตลิ่งชันแล้วถึงแล้ว เดี๋ยวเราออกจาก สถานีตลิ่งชันเราก็ไปเอารถของเรานะแล้วก็ขับกลับบ้านนะครับโหดูมินินสนุกสนานใหญ่เลย ในตอนนี้เราออกจากรถไฟฟ้าสายสีแดงนะอยู่ที่สถานีตลิ่งชันนะ กำลังลงบันไดเลื่อนไปแล้วนะครับ เราก็เดินออกตามลูกศรนี้เลยนะเพื่อนๆเนี่ยลูกป้ายสีแดงเนี้ย เราขึ้นบันไดเลื่อนไปเลยไม่เน่น สถานีตลิ่งชันเขาจะเป็นสถานีรถไฟฟ้าแล้วก็เป็นสถานีรถไฟรางปกติด้วยนะเพื่อนๆ
Okay.
นี่ตอนออกเราก็หยอดเหรียญนะจำได้ป่ะไม่ได้เหรียญ นี่ตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ อ๋อนู่นไม่ใช่ทางนู้นทางนี้ทางนี้ทางนี้หยอดเหรียญหยอดเลยครับหยอดเลยอย่างนั้นแหละเรียบร้อยนะตาพ่อหยอดพ่อหยอด เป็นไงบ้างเพื่อนๆกับรถไฟฟ้าสายสีแดงของมินินนะนั่งจาก สถานีดอนเมืองนะมาลงตลิ่งชันนะใช้เวลาประมาณชั่วโมงหน่อยๆนะ เพื่อนๆคนไหนจะไปขึ้นเครื่องบิน ที่ดอนเมืองก็ ใช้รถไฟฟ้าสายสีแดงก็สะดวกดีนะครับ ฝากกดติดตามช่องมินินฟินเฟอร์เป็นกำลังใจให้มินินด้วยนะ เดี๋ยวไว้มินินพามานั่งรถไฟฟ้าเที่ยวอีกนะครับ วันนี้ไปก่อนนะ บ๊ายบาย อะไรทำไม อะไร โอ้โห นี่วิ่งโอ้โห นี่ชอบมากตู้ขายตั๋ว ตู้ขายตั๋ว โอ้โห โอ้โห
มินินฟินเฟอร์